ฮือฮากันทั้งโซเชียลเมื่อซีรีส์เกาหลี KingTheLand ใน EP 10 ที่นำแสดงโดย อีจุนโฮ 2PM และยุนอา Girls' Generation ได้ใช้เมืองไทยเป็น location ในการถ่ายทำ พาลุยเที่ยวกินตั้งแต่เช้าจรดค่ำปักหมุดจุดยอดแลนด์มาร์คฮิตตั้งแต่วัดอรุณ เสาชิงช้า ลานน้ำพุไอคอนสยาม เดินคลองโอ่งอ่างล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา นั่งรถตุ๊กตุ๊กกินสตรีทฟู้ดไปสู่เส้นก๋วยจั๊บยวนที่ร้านคุณแดง จนนางเอกของเรื่องถึงกับเอ่ยปากว่าประเทศไทยคือสวรรค์แห่งของกินจริงๆ และหลายคนที่เห็นภาพก็พากันบอกว่าโปรโมทดีกว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเสียอีก จนถูกตั้งคำถามว่าที่ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราโฆษณากันเปล่าๆว่าจะสร้างซอฟต์พาวเวอร์แต่ดูเหมือนจะยังไม่ไปถึงฝั่งฝันสักที มันเป็นเพราะเราไม่จริงจัง หรือทำไม่ถึงกันแน่ ที่ผ่านมาภาครัฐเคยออกนโยบาย 5F หนุนซอฟต์พาวเวอร์ไทยทั้งหมด 5 ด้าน คือ 1. Food หรือวงการอาหาร 2. ฟิล์ม หรือวงการภาพยนตร์ 3. แฟชั่น หรือวงการออกแบบของไทย 4. Fighting หรือศิลปะป้องกันตัว และ 5. Festival หรือเทศกาลต่างๆ ที่เป็นจุดขายในบ้านเรา แต่ผลก็ออกมาอย่างที่เห็นกันอยู่ คือยังไม่ปัง ไม่ส่งพลังเท่าที่เกาหลีทำไว้ให้ดู และนี่คือมุมมองของกฎชภพกรเพชรรัตน์อาจารย์คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ผู้เคยเขียนบทความซอฟต์พาวเวอร์ท้องถิ่น เมื่อต้องสร้างอย่างเป็นระบบไม่ใช่เพราะโชคช่วย
ต้องเข้าใจถึงว่าคือการ Soft Power ที่มันมีอยู่นะตอนนี้มันคือการโปรโมทว่าเรามีวัตถุดิบเหมือนเรามีข้าวเรามีกล้วยเรามีอะไรในประเทศเนี่ยแต่เราไม่แปรรูปมัน
อาจารย์เล่าต่อว่าถ้าเทียบกันแล้วเกาหลีมักโปรโมทวัฒนธรรมผ่านซีรีส์จนทำให้คนเสพอย่างเราๆอยากรู้จักประเทศเขาให้มากขึ้น ต่างจากไทยที่ยังมีจุดติดขัดตรงที่เรายังยึดติดความเชื่อและขนบเดิมๆจนยากที่จะแก้ไข เพราะเป็นค่านิยมที่ฝังรากลึกมานานในสังคมไทย
เอาง่ายๆมีเหตุการณ์ที่ผมจำได้แม่นเลยก็คือการที่เลดี้กาก้านี่นานแล้วเกือบ10 ปีแล้วใส่ชฎาเงี้ยให้มองเป็นของสูงหรือว่ามีการแค่เอาทศกัณฐ์มาแคะขนมครกก็มีคนออกมาด่ามาแล้วเจอไหมนะอันนี้มันมี limit แต่เกาหลีมันไม่มีแล้วไงฮะ
แล้วถ้าอยากปังอย่างเกาหลีเราต้องทำยังไงล่ะ ข้อสงสัยนี้กูรูรายเดิมก็ช่วยแนะเอาไว้ด้วยเหมือนกัน คือให้เริ่มวิเคราะห์ซอฟต์พาวเวอร์จากว่าปกติแล้วต่างชาติมองเราอย่างไง
อย่างแรกเลยคือหนึ่งคุณต้องรู้จักการทำ research ก่อนว่าตลาดโลกเขาต้องการอะไรตลาดโลกเขาต้องการรู้ความแบบเป็นไทยในรูปแบบไหนมันทำได้ไหมมันทำได้เรามีทรัพยากรอยู่แต่เราแค่ present ไม่เป็นแค่นั้นปัญหาอยู่ที่ใครคือปัญหาก็ต้องดูกระทรวงเนาะก็ต้องดูผู้ใหญ่หลายๆฝ่ายคือเอาพูดตรงๆมันต้องมีหัวคิดที่ล้ำสมัยกว่านี้
เห็นกันจะๆว่าจากซีรีส์เกาหลีเพียงหนึ่งตอนกลับสะท้อนอะไรได้มากมาย และในเมื่อโอกาสลอยมาตรงหน้า ให้ไทยเราได้คว้าง่ายขนาดนี้แล้ว ก็เป็นหน้าที่ของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ที่ต้องร่วมกันสนับสนุนและผลักดันในทุกมิติ เพื่อต่อยอดจากจุดนี้ เขาจุดประกายให้ซอฟต์พาวเวอร์ไทย จากภูมิปัญญาคนไทยได้เฉิดฉายสู่สายตาชาวโลกอย่างสง่างามจริงๆจังๆเสียที